แม่รักลูกลูกก็รู้อยู่ว่ารัก คนอื่นสับหมื่นแสนไม่เมนเหมือน จะกินนอนวอนว่า เมตตาเตือนจะจะเตือนล้างแม่ ไปแต่ตัว แม่มันทองพองลูก จงกลับบ้าน เขาจะพานว้าวุ่น แม่กวนหัว สักก้มหน้าลาไป ไม่ได้กลัวแม่อย่ามัวมองนักจงหักใจ นั่งกอดจูกลูบลัง แล้วสั่งสอน อำนวยพรพายน้อยละห้อยให้ พ่อปีดีสีสวัสดิ์ กันจัดไป จนเติบใหญ่นวลได้ปวดเรียนลูกผู้ชายลายมือนั่นคือยศ เจ้าจงอดสาธรรมสม่ำเสมียม แล้วพา ลูกออกมา อำคากเวียงจะจากเจียนใจขา มานาใจ ลูกก็แลดูแม่ แม่ดูลูกต่างพันผูกเพียงว่า เมื่อตาไหล สะอื้นลำอำลา ด้วยอาลัย แล้วแข็งใจจากน้ำตามทางมา เลี้ยวหลังยังเห็นแม่ และขมิน แม่ก็เห็นลูกน้อยละห้อยหา แต่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวลับ วับวิญญาณ โอ้เปล่าตาต่างสะอื้นยืนตะลึง